ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 771 เริ่มต้นด้วยชัยชนะ เมื่อจักรพรรดิต้าเหลียงได้ยินคำกล่าวขององค์ชายสามเขาโมโหจนหยิบฎีกาที่วางอยู่บนโต๊ะเขวี้ยงไปทางองค์ชายสามองค์ชายสามตกใจจนรีบก้มศีรษะคำนับเสด็จพ่อได้โปรดระงับโทสะพะยะค่ะ เจ้าคนอกตัญญูยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานชีเหิงคือน้องชายแท้ๆของเจ้า เขาเสียชีวิตอย่างน่าอนาถในเงื้อมือของทหารต้าจิ้น เจ้ายังกล้าบอกให้เราอดทนอีกหรือเราจะไม่ยอมทนเราจะแก้แค้นจักรพรรดิต้าเหลียงบันดาลโทสะเขาตวาดลั่นจากนั้นร้องไห้ออกมาอย่างทนไม่ไหวน้ำตาไหลพรากไม่ขาดสายเหิงเอ๋อผู้น่าสงสารของเราเขาไม่เพียงถูกธนูนับร้อยยิงยังเสียชีวิตในสภาพที่ร่างแยกออกจากกันอีกด้วย เขาไม่มีแม้แต่ศพที่ครบ32เจ้ากลับให้เรายอมอดทนให้แก้แค้นในภายหลังภายหลังคือเมื่อใดกันรอให้เจ้าได้ขึ้นครองบัลลังก์ก่อนแล้วค่อยแก้แค้นอย่างนั้นหรือเมื่อเจ้าได้ขึ้นครองบัลลังก์เจ้าคงลืมเรื่องการแก้แค้นให้น้องชายเจ้าไปนานแล้ว เจ้าจะแก้แค้นให้เขาอย่างนั้นหรือเจ้าอย่าคิดว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนเช่นไรนะ กล่าวจบจักรพรรดิต้าเหลียงหยิบกระถางธูปหอมที่วางอยู่ด้านข้างเขวี้ยงไปทางองค์ชายสามอีกครั้ง องค์ชายสามร่างกายอ้วนท้วมจึงหลบไม่ทันเขาโดนกระถางธูปหอมกระแทกเข้าที่ศีรษะอย่างจังเลือดไหลอาบใบหน้าทันทีเสด็จพ่อได้โปรดระงับโทสะด้วยเถิดพะยะค่ะลูกไม่ได้หมายความเช่นนั้นลูกไม่เคยอยากได้บัลลังก์นี้เลยพะยะค่ะ เสด็จพ่อได้โปรดวินิจฉัยด้วยเถิดพะยะค่ะ ฝ่าบาทโปรดระงับโทสะพะยะค่ะ ฝ่าบาทได้โปรดระงับโทสะด้วยเถิดพะยะค่ะ บรรดาขุนนางที่อยู่กลางท้องพระโรงต่างก้มศีรษะคำนับแนบพื้น จักรพรรดิต้าเหลียงใช้แขนเสื้อซับน้ำตาที่หางตาของตัวเองยืนขึ้นด้วยท่าทีโมโหเช่นเดิม จากนั้นกวาดสายตามองไปทางขุนนางที่ก้มศีรษะแนบพื้นอยู่เขม็งผู้ใดอยากให้เรายอมเจรจาบศึกกับต้าจิ้นก็จงไปบอกให้ต้าจิ้นนำศีรษะของแม่ทัพหลิวหงและเกาอี้จวินจู่มาวางตรงหน้าเรามิเช่นนั้นไม่จำเป็นต้องมาคุยกัน ภายในท้องพระโรงเงียบสนิท จักรพรรดิต้าเหลียงสะบัดแขนเสื้อจากไปด้วยความโมโหชายสามคุกเข่าตัวสั่นเทาอยู่บนพื้นกลางท้องพระโรงแม้เลือดสดจะไหลอาบใบหน้าทว่า เขายังคงไม่กล้าลุกขึ้นยืน เจ้าเซิ่งเงยหน้าอยากถามจักรพรรดิต้าเหลียงว่าอนุญาตให้เขานำกองทัพเจ้าไปเสริมทัพแล้วหรือไม่ทว่าเมื่อเห็นท่าทีของจักรพรรดิต้าเหลียงเขาจึงกลืนถ้อยคำลงคอทันที เมื่อจักรพรรดิต้าเหลียงจากไปแล้วอัครมหาบดีชรารีบเข้าไปประคองร่างขององค์ชายสามให้ลุกขึ้น จากนั้นล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเลือดให้องค์ชายสามพลางตะโกนตามหมอหลวงมารักษาบาดแผลให้องค์ชายสาม องค์ชายสามผู้อ่อนแอแห่งต้าเหลียงใช้ผ้าเช็ดหน้ากดบาดแผลบริเวณหน้าผากของตัวเองเอาไว้ร่างของเขายังคงสั่นเทาไม่หยุดทว่าเขาไม่ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วทำเพียงกลั้นก้อนสะอื้นลงไปในคอจากนั้นกล่าวขอบคุณบรรดาขุนนางอย่างนอบน้อม เขาอาศัยช่วงที่หมอหลวงยังมาไม่ถึงกล่าวปลอบใจเจ้าเซิ่งกล่าวว่าอีกสักครู่จะเข้าวังไปโน้มน้าวจักรพรรดิต้าเหลียงใหม่อีกครั้งหากเสด็จพ่อของเขายืนยันจะทำสงครามอยู่เขาจะเสนอให้เจ้าเซิ่งไปออกรบ เจ้าเซิ่งรีบโค้งกายคำนับขอบคุณองค์ชายสาม องค์ชายสามมองไปทางท้องฟ้าที่มืดครึ้มด้านนอกตำหนักจากนั้นกล่าวขึ้นไม่รู้ว่าสายลับของเราที่อยู่ในต้าจิ้นจะหาวิธีรักษาโรคระบาดได้หรือไม่ หากส่งวิธีรักษาโรคระบาดกลับมาได้โดยเร็วต้าเหลียงอาจพอมีหนทางชนะอยู่ทว่าหากชักช้ากว่านี้ชาวบ้านของต้าเหลียงคงรอไม่ไหวแล้ว แม้องค์ชายสามจะไม่ฉลาดเท่ากับน้องชายสี่เว่ยฉีเหิงแม้เขาจะดูโง่เขลาไปบ้างทว่าเขารู้ดีว่าชาวบ้านคือหลักฐานที่สำคัญของแคว้นทว่าเสด็จพ่อของเขาผู้เป็นจักรพรรดิของแคว้นกลับเสียสติเพราะการจากไปของเว่ยฉีเหิงเสียสติจนไม่สนใจแคว้นต้าเหลียงแม้แต่น้อย แม้การคิดเช่นนี้จะอกตัญญูทว่าหากเสด็จพ่อของเขาสิ้นพระชนม์ลงในตอนนี้แม้ไม่ใช่เขาแต่เป็นน้องชายคนอื่นๆได้ขึ้นครองราชย์ต่อขอเพียงคนผู้นั้นยอมก้มหัวเจรจาสงบศึกกับต้าจิ้นขอวิธีการรักษาโรคระบาดจากต้าจิ้นมารักษาชาวบ้านในแคว้นให้หายดีก่อนเมื่อแคว้นอยู่ต่อไปได้วันหน้าพวกเขาจึงจะมีโอกาสแก้แค้นแคว้นต้าจิ้น ฝ่าบาททรงยึดติดกับการสิ้นพระชนม์ขององค์ชายสี่ถึงเพียงนี้เชียวหรือเสนาบดีกรมการคลังที่ยืนอยู่ข้างกายองค์ชายสามได้แต่ส่ายหน้า องค์ชายสามที่ใช้ผ้าเช็ดหน้ากดบาดแผลที่หน้าผากอยู่ขอบตาร้อนเผาขึ้นทันทีเขากล่าวขึ้น ที่เสด็จพ่อทรงยึดติดกับการเสียชีวิตของน้องสี่เพียงนี้เป็นเพราะคำสั่งเสียที่น้องสี่ฝากคนกลับมาทูลเสด็จพ่อ องค์ชายสามไม่ได้ตำหนิที่น้องชายสี่ของเขาส่งคนมากบอกคำสั่งลากับเสด็จพ่อก่อนสิ้นใจทว่าถ้อยคำเหล่านั้นแทงใจของเสด็จพ่อมาก เว่ยชีเหิงสั่งให้องครักษ์ข้างกายของเขากลับมาบอกจักรพรรดิต้าเหลียงว่าเดิมทีเขาอยากเป็นองค์ชายที่ดีที่เชื่อฟังคำสั่งของเสด็จพ่ออยากกลายเป็นรัชทายาทที่ดีเขาเป็นคนไม่ชอบร่ำเรียนวิชาไม่ได้อยากได้ตำแหน่งรัชทายาททว่าเขาไม่อยากทำให้เสด็จพ่อผิดหวัง ดังนั้นช่วงนี้เขาจึงพยายามตั้งใจร่ำเรียนในสิ่งที่น่าปวดหัวที่บรรดาอาจารย์สั่งสอนตั้งใจเรียนรู้เพื่อที่จะได้กลายเป็นรัชทายาทที่ดีเขากล่าวว่าเขาไม่ใช่ลูกชายที่ดีเพราะมารดาของเขาด่วนจากไปเร็วเสด็จพ่อจึงรักและทนุถนอมเขามากจนเขากลายเป็นองค์ชายที่ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดเมื่อเขาเห็นผมที่ขาวโพลนร่างที่เริ่มโค้งงอของเสด็จพ่อเขาจึงเพิ่งเริ่มคิดได้ว่าเขาอยากจะกลายเป็นลูกชายที่ดีกลายเป็นลูกชายที่เสด็จพ่อภูมิใจผู้ใดจะคิดว่ามันสายเกินไปแล้วหากรู้ว่าชีวิตคนเราจะสั้นเช่นนี้เขาจะไม่ท่องเที่ยวเสเพลไปท่า วะ เขาจะอยู่ปรนนิบัติรับใช้ข้างกายของเสด็จพ่อช่วยแบ่งเบาภาระของเสด็จพ่อเขากล่าวว่าหากชาติหน้าได้เกิดเป็นลูกชายของเสด็จพ่ออีกเขาจะเป็นลูกชายที่ไม่ทำให้เสด็จพ่อกังวลใจจะดูแลตอบแทนเสด็จพ่ออย่างดี คำกล่าวเหล่านี้ทิ่มแทงใจของจักรพรรดิต้าเหลียงจนแทบเอาชีวิตของเขาไปด้วย เว่ยชีเหิงเสนอตัวขอเดินทางไปยังต้าจิ้นเพราะเติบโตขึ้นแล้ว เพราะเห็นว่าเสด็จพ่อลำบากจึงอยากแบ่งเบาภาระของพระองค์ทว่าเขาเพิ่งจะเริ่มพัฒนาตัวเองกลับต้องตายอย่างน่าอนาถภายใต้คมดาบของทหารฝ่ายศัตรูจักรพรรดิต้าเหลียงจะอดทนได้อย่างไรกัน เมฆเริ่มก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆลมพายุพัดอยู่บนท้องฟ้าของเมืองหลวงประกายไฟแวบขึ้นกลางท้องฟ้าจากนั้นฝนเริ่มตกกระหน่ำลงมาท้องฟ้ามืดครึ้มลงทันที องค์ชายสามทำแผลเสร็จเรียบร้อยเขารวบรวมความกล้าไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิต้าเหลียงในวังอีกครั้ง คืนนั้นจักรพรรดิต้าเหลียงประกาศสารกาศชงสั่งให้แม่ทัพเจ้าเซิ่งนำกองทัพเจ้าไปเสริมทัพยังด่านหน้า สายฟ้าฟาดกระหน่ำอยู่บนท้องฟ้าเจ้าเซิงในชุดเกราะขี่ม้าเร็วนำอยู่ด้านหน้าสุดของขบวน พาเหล่าทหารในชุดเกราะสีดำมุ่งหน้าฝ่าสายฝนไปยังด่านหน้า ธงประจำกองทัพเจ้าโบกสะบัดไปมาท่ามกลางพายุฝนแววตาของเจ้าเซิงหนักแน่นเขาสาบานว่าครั้งนี้เขาจะสังหารเทพสังหารองค์หญิงเจิ้นกัวแห่งต้าจิ้นเพื่อแก้แค้นแทนน้องชายและแม่ทัพสวินเทียนจางให้ได้ หวังว่าวิญญาณของท่านปู่ท่านพ่อน้องชายและแม่ทัพสวินเทียนจางจะปกป้องคุ้มครองให้เขาเริ่มต้นด้วยชัยชนะให้ได้ วันที่1เดือน9สมัยรัชศกเซวินเจียปีที่17องค์ชายรองมู่หลงผิงและแม่ทัพเซี่ยสวินแห่งตั้งเยี่ยนแบ่งทัพออกเป็นสองฝ่ายเข้ายึดครองเมืองกวนจิ้วและผิงหลิวได้สำเร็จ ตอนนี้กำลังบุกเข้าไปใกล้เมืองหลวงชางของแคว้นเว่ยจักรพรรดิแคว้นเว่ยนำทัพออกมาสู้รบกับทหารต้าเยี่ยนที่หวังรุกรานแคว้นเว่ยด้วยตัวเอง วันที่12เดือน9สมัยรัชศกเซวินเจียปีที่17เจ้าเซิงที่เดินทางไปถึงด่านชิงซีซานรู้ดีว่าต้าจิ้นทำสงครามยืดเยื้อกับต้าเหลียงที่ด่านชิงซีซานมานานแล้วพวกเขาคงเหนื่อยล้าเต็มทีเจ้าเซิงจึงนำทหารบุกเข้าโจมตีกองทัพต้าจิ้นโดยไม่ทันตั้งตัวกองทัพต้าเหลียงบุกมาอย่างฮึกเหิม แม่ทัพหลิวหงเห็นท่าไม่ดีจึงพากองทัพถอยหนีออกไปจากด่านชิงซีซาน ไปจินจื้อที่เลือดซึมออกมาจากผ้าพันแผลบริเวณแขนยืนอยู่ใกล้โต๊ะไม้ขนาดใหญ่ในกระโจมที่พักสาวน้อยก้มมองเม็ดฝนที่ตกกระหน่ำลงมาจากฟากฟ้าจากนั้นเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิดเหนือศีรษะสาวน้อยรู้สึกว่าฟ้าใกล้ถล่มลงมาแล้วฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าพี่หญิงใหญ่ของนางอยู่ที่ใดแล้ว คุณหนูสี่ยาอุ่นแล้วสามารถทานได้แล้วเจ้ากะจี้หลังหวาถือถ้วยยาออกมายืนอยู่ข้างไปจินจื้อเมื่อเห็นไปจินจื้อรับถ้วยยาไปหญิงสาวจึงกล่าวต่อฝนตกหนักเช่นนี้คุณหนูสี่รีบเข้าไปพักผ่อนด้านในก่อนเถิดเจ้ากะ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่772ไม่ทันตั้งตัว เมื่อจี้หลังหวาซึ่งคาดผ้าคลุมหน้าผืนบางไว้ที่หน้ากล่าวจบหญิงสาวก็เห็นทหารส่งสารคนหนึ่งวิ่งฝ่าสายฝนมาหยุดอยู่ตรงหน้าไปจินจื้อเขาคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นจากนั้นยกหมัดคานวะเกาอี้วินจุนจู่ท่านแม่ทัพใหญ่เชิญท่านไปที่กระโจมของท่านแม่ทัพเดี๋ยวนี้ขอรับ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ไปจินจื้อกล่าวจากนั้นเงยหน้าดื่มยาจนหมดถ้วยแล้วใช้แขนเสื้อเช็ดมุมปากที่เปื้อนคราบยาเล็กน้อยสาวน้อยยื่นถ้วยยาคืนให้จี้หลังหวา ไม่รอให้จี้หลังหวากลับเข้าไปหยิบร่มที่ด้านในสาวน้อยก็วิ่งฝ่าสายฝนออกไปยังกระโจมแม่ทัพใหญ่ทันที หลิวหงซึ่งถือโคมไฟอยู่ในมือยืนพิจารณาแผนที่อย่างละเอียดอยู่กับหลินคังเล่อที่หน้าแผนที่เมื่อได้ยินรายงานว่าไปจินจื้อมาถึงแล้วหลิวหงจึงหันไปกวักมือเรียกไปจินจื้อที่เดินทางมาออกรบกับเขาจนผิวคล้ำลงกว่าเดิมจะวินจู่มาดูนี่ขอรับ หลินคังเล่อกำหมัดคารวะไปจินจื้อเก้าอี้วินจู่ ไปจินจื้อรับผ้าเช็ดหน้าจากคนติดตามของหลิวหงมาเช็ดน้ำฝนออกจากใบหน้าจากนั้นเดินเข้าไปหาหลิวหงอย่างรวดเร็วดูสิ่งใดกัน หลิวหงชี้ไปยังด้านจุดที่อยู่บนหน้าผาด้านซ้ายของด่านชิงซีซานบริเวณนั้นถูกคนวาดเป็นเส้นเล็กๆเอาไว้ หลิวหงกล่าวตรงนี้มีเส้นทางเล็กที่ไม่ค่อยชัดเจนอยู่อีกเส้นทางหนึ่งก่อนที่ข้าจะสั่งให้กองทัพถอยทัพออกมาจากด่านชิงซีซานข้าสั่งให้คนไปสำรวจมาแล้ว แม้เส้นทางนี้จะค่อนข้างแคบทว่าสามารถทะลุไปถึงด้านหลังของด่านชิงซีซานได้ ไปจินจื้อกำดาบที่เอวแน่นแม่ทัพหลิวหงหมายความว่าจะให้ข้านำทัพอ้อมไปลอบโจมตีต้าเหลียงจากทางด้านหลังอย่างนั้นหรือ หลิวหงพยักหน้าแล้วกล่าวต่อทว่าไม่ใช่ตอนนี้ ข้ารู้ว่าจวินจู่เป็นแม่ทัพที่กล้าหาญท่านคงกำลังตำหนิข้าเช่นเดียวกับแม่ทัพหลินที่ข้าไม่ยอมออกรบทว่ากลับถอยออกมาจากภูเขาชิงซีเช่นนี้ เมื่อหลินคังเล่อได้ยินและเห็นหลิวหงมองมาทางเขาหลินคังเล่อจึงยกมือลูบศีรษะพลางหัวเราะแห้งออกมา ทว่าพวกท่านควรรู้ไว้ว่าที่เจ้าเซิ่งพากองทัพเจ้าบุกมาเร็วถึงเพียงนี้เป็นเพราะพวกเขารู้ข่าวเรื่องที่องค์หญิงเจิ้นกัวนำทัพมายังต้าเหลียงแล้ว พวกเขาต้องสู้ตายเพื่อยึดด่านชิงซีซานกลับมาให้ได้ก่อนที่องค์หญิงเจิ้นกัวจะมาถึงหากพวกเราดึงดันที่จะคุ้มกันอยู่ที่นั่น พวกเรามีแต่จะสูญเสียหนักกว่าเดิมไม่สู้ถอยออกมาก่อนดีกว่า หลิวหงยิ้มออกมาราวกับจิ้งจอกชราเจ้าเล่ห์เขาชี้นิ้วไปยังแผนที่ให้พวกเขาคิดว่าพวกเราถอยออกมาเพราะองค์หญิงเจิ้นกัวใกล้จะมาถึงแล้วแม่ทัพใหญ่ที่ไร้ความสามารถอย่างข้าต้องการรอให้องค์หญิงเจิ้นกัวมาช่วยยึดด่านชิงซีซานคืนให้ ตอนนี้พวกเขาคงกำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อรอสู้กับองค์หญิงเจิ้นกัวอย่างแน่นอน ดังนั้นแม่ทัพหลิวหงจะให้พวกเราบุกไปโจมตีพวกเขาคืนนี้ใช่หรือไม่ขอรับหลินคังเล่อกำดับที่เอวแน่น แววตาส่อแววตื่นเต้นขึ้นมาทันที สังหารพวกมันไม่ให้ทันตั้งตัวไปจินจื้อกัดฟันกรอดในที่สุดความโมโหที่พยายามอดกลั้นไว้ในใจก็สงบลงเสียที วันนี้สายลับมารายงานว่ากองทัพเจ้ามาถึงแล้วข้าจึงสั่งให้ทหารกลุ่มย่อยสองกลุ่มซ่อนตัวอยู่ในด่านเพื่อรอคำสั่งข้าจะพาทหารบุกไปเผชิญหน้ากับกองทัพต้าเหลียงทางด้านหน้าจวินจู่และแม่ทัพหลินพาทหารอ้อมไปลอบโจมตีพวกมันจากทางด้านหลังหลิวหงชี้ไปยังภูเขาที่ทอดยาวอยู่ทางสองฝั่งของด่านชิงซีซาน ด่านชิงซีซานอยู่ระหว่างหุบเขาชิงซีไม่ได้อยู่ในเมืองขอเพียงพวกท่านเดินทางผ่านเส้นทางแคบนี้อ้อมไปยังด้านหลังของด่านชิงซีซานได้ เมื่อเจ้าเซิงพบว่าพวกท่านอ้อมไปโจมตีพวกเขาทางด้านหลังเจ้าเซิงจะพาทหารไปสู้รบกับพวกท่านก่อนแน่นอน เพราะข้านำทัพไปโจมตีที่ด่านหน้าซึ่งมีกำแพงเมืองป้องกันอยู่อีกชั้นทำเช่นนี้อาจสูญเสียหนักทั้งสองฝ่ายทว่าขอเพียงเจ้าเซิงพาทหารไปสู้รบกับพวกท่าน ทหารต้าจิ้นที่ข้าสั่งให้แฝงตัวอยู่ในด้านจะมาเปิดประตูเมืองให้ข้าถึงเวลานั้นข้าจะนำกองทัพบุกเข้าไปด้านในทันที หลิวหงขยับคอเสื้อของตัวเองเล็กน้อย จากนั้นถอนหายใจยาวออกมาราวกับว่าเขาก็อดกลั้นมานานแล้วเช่นกัน ต่างกล่าวกันว่าข้าหลิวหงทำสงครามราวกับเต่า หากกล่าวดีหน่อยก็คือปลอดภัยและมั่นคงอยากชนะอย่างปลอดภัยแย่หน่อยก็หาว่าข้าถนัดทำตัวเป็นไอ้เต่างั่งวันนี้ข้าจะทำให้พวกมันได้เห็นว่าข้าแค่ไม่ออกรบในสงครามที่ข้าควบคุมไม่ได้เท่านั้นไม่ใช่ไอ้เต่างั่ง หลินคังเลิกกระแอมออกมาเล็กน้อย จากนั้นเบนสายหนีไปอีกทาง ไปจินจื้อมองไปทางหลิวหงทว่าไม่ได้กล้ากล่าวตอบสาวน้อยลอบด่าว่าหลิวหงเป็นเต่าที่เอาแต่หดหัวอยู่ในกระดองอยู่ในใจไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนึกไม่ถึงเลยว่าหลิวหงจะทำทุกอย่างลงไปเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการบุกโจมตีในคืนนี้ หลิวหงรู้ว่าไปจินจื้อเป็นคนเก็บอารมณ์ไม่อยู่สีหน้าของสาวน้อยแสดงออกมาชัดเจนว่านางเคยด่าเขาอยู่ในใจไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ เขาจึงกล่าวออกมายิ้มยิ้มครั้งนี้องค์หญิงเจิ้นกัวมาได้ทันเวลาพายุฝนตกลงมาได้ถูกเวลาจริงๆพวกเราจึงมีโอกาสเช่นนี้ต้องคว้ามันไว้ให้ดีไปเตรียมตัวเถิดข้าจะให้คนที่ไปสำรวจเส้นทางก่อนหน้านี้พาพวกท่านไปสำรวจเส้นทางแคบนั้นก่อนฝนตกหนักเช่นนี้จะช่วยอำพรางตัวของพวกท่านได้ดี พวกท่านจะเดินอ้อมไปถึงด้านหลังด่านชิงซีซานอย่างง่ายราบรื่นอย่าลืมนำธงเฮยฟานไปหมั่งไปด้วยให้พวกนั้นเข้าใจว่าองค์หญิงเจิ้นกัวมาถึงแล้วข่มขวัญให้พวกมันหวาดกลัวพวกเราต้องยึดด่านชิงซีซานกลับคืนมาให้ได้ก่อนองค์หญิงเจิ้นกัวจะเดินทางมาถึงมิเช่นนั้นผู้อื่นจะคิดว่านอกจากองค์หญิงเจิ้นกัวแล้วต้าจิ้นไม่มีแม่ทัพที่แข็งแกร่งเหลืออยู่อีกแล้ว เปรี้ยง สายฟ้าฟาดกระหน่ำลงกลางก้อนเมฆคนท้องฟ้าสว่างวาบขึ้นชั่วขณะจนเห็นทางแคบริมหน้าผาอย่างชัดเจนไปจินจื้อนำทัพเดินทางอ้อมไปตามเส้นทางแคบนั้น วินาทีที่สายฟ้าฟาดลงมาแม้แต่หนูที่อยู่กลางสายฝนก็ไม่มีที่หลบซ่อนตัวยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงขบวนกองทัพจิ้นที่สวมชุดเกราะหนักอึ้งภายใต้การนำของไปจินจื้อและหลินคังเล่อเลยพวกเขาถือธนูเดินไปตามทางแคบชิดริมหน้าผาทีละคนอย่างระมัดระวังเงียบเชียบและรวดเร็วเมื่อฟ้าแลบขึ้นกลางท้องฟ้าไปจินจื้อยกมือส่งสัญญาณให้ทหารทุกคนหยุดนิ่งแนบกายชิดริมหน้าผาเพราะกลัวว่าจะถูกทหารหน่วยลาดตระเวนของงออีกฝ่ายจับได้ ด้านหลังของเหล่าทหารคือบรรดาม้าศึกที่นำโดยผิงอันฝนที่ตกหนักทำให้ขนของม้าศึกเปียกลู่จนแนบไปกับลำตัว ปากของม้าศึกทุกตัวถูกครอบไว้ด้วยที่ครอบปากเพื่อป้องกันพวกมันส่งเสียงร้องจนศัตรูรู้ตัว บัดนี้เจ้าเซิงกำลังเดินสำรวจทหารที่ได้รับบาดเจ็บและทหารที่ติดเชื้อโรคระบาดที่ถูกย้ายตัวไปรักษาที่ห้องพักรักษาตัวในด่านชิงซีซานเจ้าเซิงเดินสำรวจโดยใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเอาไว้จนครบหนึ่งรอบเมื่อเดินออกมาก็เห็นทหารสี่นายถูกแบกเข้าไปในห้องพักรักษาเพิ่ม หมอเดินออกมาจากห้องพร้อมกับเจ้าเซิงจากนั้นกล่าวกับเจ้าเซิงที่อยู่ด้านล่างระเบียงทางเดินโรคระบาดรุนแรงมากจริงๆขอรับต้าเหลียงไม่เหมือนต้าจิ้นที่เคยรับมือกับโรคระบาดที่เคยเกิดขึ้นที่เมืองเจียวโจวมาก่อน พวกเรายังคิดสูตรยารักษาโรคระบาดออกมาไม่ได้ราชสำนักก็ไม่ค่อยเต็มใจส่งยามาให้พวกเราหากเป็นเช่นนี้ต่อไปทหารของเราคงล้มป่วยมากขึ้นเรื่อยๆขอรับ เจ้าเซิงกำดาบซึ่งเย็นเฉียบที่เอวแน่นบัดนี้ทหารต้าเหลียงและต้าจิ้นล้วนติดเชื้อโรคระบาดทว่าต้าจิ้นมียารักษาโรคสวยต้าเหลียงไม่มี เจ้าเซิงรู้สึกหงุดหงิดใจมากจักรพรรดิต้าเหลียงไม่ยอมเจรจาสงบศึกกับต้าจิ้นคิดแต่จะแก้แค้นให้องค์ชายสี่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นทว่า หากเป็นเช่นนี้ต่อไปกำลังทหารและชาวบ้านของต้าเหลียงก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆเช่นนี้เท่ากับว่าต้าจิ้นจะชนะศึกโดยไม่ต้องทำสงครามแม้แต่น้อย ตอนนี้ผู้นี้ยื้อต่อไปไม่ได้คือต้าเหลียง ยิ่งคิดเจ้าเซิงก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกเสียวแผ่นหลังวูบเขาหันไปมองหมอ ไม่มีวี่แววว่าจะคิดค้นยาได้เลยหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ